การลบมุมโค้งด้วยคำสั่ง fillet ใช้คำสั่ง modify fillet หรือคลิกบนปุ่มไอคอน fillet หรือพิมพ์คำสั่งย่อ F ผ่านบรรทัด command และกดปุ่ม Enter เมื่อปรากฏข้อความ current setting mode เท่ากับ trim radius เท่ากับ 0 ให้ป้อนค่ารัศมีโดยพิมพ์ R แล้วกดปุ่ม Enter เมื่อปรากฏข้อความ specify fillet radius ให้ป้อนค่ารัศมีเท่ากับ 150 แล้วกดปุ่ม Enter เมื่อปรากฏข้อความ select first object ให้พิมพ์ตัวเลือก M เพื่อเลือก multiple เพื่อสร้างส่วนโค้ง fillet แบบต่อเนื่อง เมื่อปรากฏข้อความ select first object คลิกบนเส้นจุดที่ 1 คลิกบนเส้นจุดที่ 2 เราจะได้รัศมีของส่วนโค้ง fillet เท่ากับ 150 ต่อไปเปลี่ยนค่ารัศมีให้เป็น 100 โดยพิมพ์ R และกดปุ่ม Enter ตั้งค่ารัศมีเท่ากับ 100 แล้วกดปุ่ม Enter คลิกเส้นตรงจุดที่ 3 จุดที่ 4 เปลี่ยนค่ารัศมีโดยพิมพ์ตัว R และกดปุ่ม Enter ตั้งค่ารัศมีใหม่เป็น 50 หน่วย แล้วกดปุ่ม Enter คลิกบนเส้นตรงจุดที่ 5 จุดที่ 6 แล้วคลิกบนเส้นตรงจุดที่ 7 จุดที่ 8 ปรากฏว่าเส้นตรงที่เราต้องการใช้อีกด้านหนึ่งหายไป ให้พิมพ์ตัวเลือก U เพื่อเลือก Undo เราไม่สามารถใช้คำสั่ง fillet กับส่วนโค้งกับเส้นตรงทั้งคู่นี้ได้ เราจะต้องตั้งตัวเลือก trim mode ให้เป็น no trim โดยพิมพ์ T แล้วกดปุ่ม Enter เมื่อปรากฏข้อความ Enter Trim Mode ให้เลือก No Trim โดยพิมพ์ N แล้วกดปุ่ม Enter แล้วคลิกบนเส้นตรงจุดที่ 1 ส่วนโค้งจุดที่ 2 คลิกบนส่วนโค้งจุดที่ 3 เส้นตรงจุดที่ 4 แล้วเปลี่ยนโหมดกลับมาเป็น Trim เช่นเดิม โดยพิมพ์ตัวเลือก T แล้วกดปุ่ม Enter เลือกตัวเลือก Trim โดยพิมพ์ T แล้วกดปุ่ม Enter ต่อไปเราต้องการสร้างเส้นให้บรรจบกัน ให้คลิกบนวัตถุชิ้นแรก แล้วกดปุ่ม Shift บนคีย์บอร์ดค้างไว้ คลิกบนวัตถุชิ้นที่ 2 เส้นจะถูกตัดให้บรรจบกัน กดปุ่ม Shift บนคีย์บอร์ดค้างไว้แล้วคลิกบนเส้นจุดที่ 3 จุดที่ 4 เราจะได้เส้นที่ถูกต่อให้บรรจบกัน แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง เส้นส่วนเกินที่เราต้องการตัดทิ้ง เราสามารถใช้คำสั่ง trim โดยพิมพ์คำสั่งย่อ tr และกดปุ่ม enter เมื่อปรากฏข้อความ select cutting edge ให้คลิกขวา แล้วขยายภาพขึ้นมาให้มีขนาดใหญ่ คลิกมุมล่างด้านขวา มุมบนด้านซ้ายเพื่อเลือกวัตถุแบบ crossing ส่วนเส้นที่ยังคงเหลือเราสามารถพิมพ์ตัวเลือก R เพื่อเข้าสู่โหมด erase แล้วล้อมกรอบเส้นที่เหลือทั้งหมดแล้วคลิกขวา แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง Fillet ซูมกลับไปที่เดิม เราก็จะได้ส่วนโค้ง Fillet ตามที่เราต้องการ นั่นก็เป็นวิธีการใช้คำสั่ง Fillet เพื่อลบมุมโค้ง